เมื่อพูดถึงประวัติศาสตร์ยุคใหม่ หนึ่งในบุคคลที่สร้างความเปลี่ยนแปลง และทำให้สมดุลอำนาจตลอดจนการเป็นไปของโลกเป็นอย่างทุกวันนี้คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เยอรมนีได้รับบทเรียนราคาแพงจากการกระทำของเขา ได้ถอดบทเรียน และฟื้นฟูประเทศจากความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง นับแต่นั้นมาเยอรมนีกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม แม้จะมีอุปสรรคเข้ามาท้าทายเป็นระยะ แต่ด้วยความที่รู้จักการปรับตัว จึงทำให้ประเทศนี้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ด้วยดีเสมอมา วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปเยือนศูนย์กลางแห่งอำนาจของประเทศนี้คือกรุงเบอร์ลิน
พบความรู้แบบไม่มีหวงกับดร.ชวงในเยอรมัน
ผมต้องไปเบอร์ลินคราวนี้ไปทำเอกสารที่สถานทูตไทย และเดินทางไปชมแลนด์มาร์คของเมืองหลวงประเทศนี้ ได้แก่ประตูบรันเดินบวร์ก สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ อาคารรัฐสภาอายุกว่าร้อยปี อนุสรณ์สถานรำลึกการฆาตกรรมชาวยิวในยุคนาซี และ Checkpoint Charlie ร่องรอยที่หลงเหลือจากสงครามเย็น ผมเริ่มเดินทางออกจากฮัมบวร์กโดยขึ้นรถบัสไปยังกรุงเบอร์ลินถึงราวสี่ทุ่มสิบห้า จากนั้นต่อด้วยรถไฟเพื่อไปพักที่ Circus Hostel ซึ่งเป็นโรงแรมราคาประหยัดเพียง ห้าสิบเจ็ด ยูโร ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถบัสแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเรียกว่าเดินทางจากเมืองฮัมบวร์กไปยังกรุงเบอร์ลินนะครับ เป็นเมืองหลวงของประเทศเยอรมนี โดยทริปครั้งนี้เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมจากฮัมบวร์กที่ไปต่างเมืองแบบใช้รถบัสนะครับ ซึ่งประสบการณ์การนั่งรถบัสในครั้งนี้ก็คิดว่าสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าใช้แอปพลิเคชันในการจองเข้ามา โดยเป็นการแนะนำของเพื่อนที่อินเดียนะ แล้วพอก่อนจะมาเนี่ยก็มีเล่าให้เพื่อนคนเยอรมันฟัง เขาบอกว่าเอ้ย ถ้ามาตรงท่ารถตรงเนี้ยเรียกว่า Hauptbahnhof Stop เนี่ยก็ระวังพวกที่อาจจะมาล้วงกระเป๋านะเนาะก็ให้ระวังตัวไว้ แล้วก็พอเรามาถึงเราก็จัดเราก็วิ่งเข้าไปหาอะไรกินก่อน ซึ่งเราก็พยายามอยู่ในที่ที่มันมีคนเยอะๆนะแล้วก็พอซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นรถมากินเลย ซึ่งจริงๆตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปตอนช่วงต้นเนี่ยไว้อยู่ที่หน้ารถบัสหรือข้างๆรถบัส เพื่อให้เห็นบรรยากาศท่ารถด้วย แต่ด้วยความหิวโหย คือออกจากที่ทำงานมาวันนี้ไม่ได้ลางานเนาะตั้งแต่สี่โมงเย็นมาถึงนี่ก็เกือบทุ่ม แต่ที่เห็นท้องฟ้าสว่างไสวเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงสปริงก็คือเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับแม้ว่าจะตอนนี้ทุ่มกว่าๆแล้วยังสว่างอยู่ ซึ่งเราก็เลยเรียกว่าหิวจัดเพราะว่ามาถึงเนี่ยเกือบทุ่มเนอะออกจากนู้นสี่โมงเย็น ห้า หก เจ็ด สาม เกือบเกือบสามชั่วโมง แล้วก็ระหว่างช่วงบ่ายก็ไม่ค่อยได้กินอะไรมากครับ ก็เรียกว่าก่อนที่จะถ่ายก็เลยนั่งกินกันเรียกว่าอร่อยอร่อยกันไปเลย ก็เป็นขนมปังเนอะมันก็ยังไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่ เราเป็นคนสายแซ่บๆอยู่แล้ว ตรงนี้มันไม่ค่อยแซ่บก็ตั้งใจว่าถ้าไปเบอร์ลินรอบนี้ถ้าได้มีอาหารไทยเนี่ยมีเล็งร้านอาหารไทยไว้แล้วก็จะไปกินที่นั่น ถ้าไม่เจอพี่ๆที่คนไทยที่นู่น ถ้าพี่เขาอนุญาตก็อาจจะลองสัมภาษณ์เขาดูครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงระหว่างทางถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่าย insert มาให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าถึงที่นู่นแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าบรรยากาศท่ารถที่นู่นให้ดูเบอร์ลินนะท่ารถบัสมันเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันครับ หัวโขก ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ถึงที่เบอร์ลินแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสถานีรถบัสที่นี่นะครับ ก็สว่างไสวนะ ไม่มืด ทีแรกคิดว่าน่าจะมืด แต่ตอนนี้ก็สี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีมาถึงก่อนเวลา สาม สี่ ห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าตรงเวลาดีทีเดียว ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ เดี๋ยวผมต้องนั่งรถไฟต่อไปยังโรงแรม ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศโรงแรมให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้กำลังหา S-Bahn อยู่นะครับ เป็น subway ของที่นี่ เมื่อกี้ถามคนที่แถวนี้ละพี่รปภเขาบอกว่าตรงมาเลยเขาเลี้ยวขวา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่ตรงไหน ข้ามถนนก่อนนะฮะ โชคดีไฟเขียว อ้าวเขียวอีกแล้ว เหมือนเขาเดินไปทางนู้นกัน ใช่ไหมย้อนกลับ เออ excuse me เออ what what is S-Bahn?
S-Bahn da.
โอเค danke schön อ่าฉันเจอแล้ว อ้าวนี่มันอยู่บานนี่นะ เจอแล้วครับ S-Bahn อยู่ตรงหน้ารอดแล้ว เราจะไปสถานี เบอร์ลินเกซุนเบเลน สายที่เรานั่งจะเป็น เอส สี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะมีสองฝั่งที่เรานั่งจะนั่งฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวเรารอรถไฟมากัน ฝั่งนี้นะครับที่น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นป้ายเอาไว้พักระหว่างรอรถไฟก็เละเลยนะฮะ โอเค รถไฟมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปสายยูต่อ
แล้วนะครับถึงโรงแรมแล้ว Circus Hostel ไม่ได้นอนโฮสเทลมาน่าจะ ยี่สิบ ปีนะฮะก็ หนึ่ง ประหยัด สอง ก็เราก็อยากจะจะสัมผัสบรรยากาศที่เจอผู้คนมากขึ้นนะครับในห้องก็จะมีอยู่กัน แปด คนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ชิคสุด โอ้เมื่อกี้ไปผิดที่เป็น Circus Hotel แต่ที่เราต้องอยู่ก็คือ Circus Hostel ซึ่งมันอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง อ่าอันนี้แหละ Circus Hostel เอาจริงตอนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะเรา คิดถูกไหมที่เลือกโฮสเทลเนี่ย ห้องสองหนึ่ง สอง
โฮสเทลที่ผมไปพักมี แปด เตียง ไม่แยกชายหญิง ตอนแรกที่ผมกำลังหาห้องในโรงแรม รู้สึกว่าตัวเองคิดผิดหรือเปล่าที่มาอยู่โฮสเทล ทำไมไม่ไปหาโรงแรมปกติอยู่ แต่พอมองย้อนกลับไปไม่รู้สึกคิดผิดเลย เพราะกว่าจะได้นอนก็เกือบเที่ยงคืน แถมยังต้องตื่นเช้าอีก เรียกว่าอยู่เพื่อนอนจริงๆ แถมยังมีอาหารเช้าให้ด้วย คุ้มค่าสุดๆ ผมมีนัดกับทางสถานทูตเวลา เก้าโมงเช้าครับ จึงเริ่มออกเดินทางจากที่พักเวลา แปดโมง โดยนั่งรถไฟใต้ดินต่อด้วยเดินเท้าไปยังสถานทูตครับ
ผมถึงใกล้สถานทูตแล้วนะครับก็เดี๋ยวถ้าเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน ก็ผมก็เสร็จธุระจากสถานทูตไทยที่เยอรมันแล้วนะครับณกรุงเบอร์ลินก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกอบอุ่นนะฮะได้มาเจอเจ้าหน้าที่ก็มีความเป็นกันเองแล้วก็บริการค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็ระหว่างรอทำเอกสารก็มีคุยกับพี่ๆคนไทยที่มาทำธุระก็ได้แชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับก็สุขทุกข์ก็ปนกันไปตามภาษามนุษย์แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่บรันเดนบวร์กเกตนะครับน่าจะเป็นประตูชัยนะครับยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วเจอกันครับ ครับเมื่อกี้ก็ฝากท้องมื้อเที่ยงไว้กับอาหารร้านหนึ่งนะครับจริงๆตั้งใจว่าจะไปร้านอาหารไทยนะครับแถวๆนี้เล็งไว้แล้วแต่ปรากฏว่าเปิดเที่ยงก็เลยทานอีกร้านหนึ่งไม่แน่ใจมันเป็นร้านอะไรเนาะแต่มันเป็นขายเป็นแรปคืออาหารเยอรมันเนี่ยมันจะมีแบบเย็นแล้วก็แบบอุ่นเนาะแบบอุ่นไม่ค่อยหาง่ายซึ่งก็มาเจอร้านนี้ก็เลยกินไปเมื่อกี้ทานไปก็อร่อยดีนะครับก็รสชาติมันจะมีมีเนื้อไก่แล้วก็มีความเผ็ดเล็กๆไม่แน่ใจมันเป็นอาหารตุรกีหรือเปล่าแต่คิดว่าใช่นะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปบรันเดนบวร์กเกตแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ประตูบรันเดินบวร์คถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่โด่งดังในเบอร์ลิน โดยมันเป็นอนุสาวรีย์แบบนีโอคลาสสิกครับ สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ตั้งแต่นั้นมา ประตูแห่งนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของเบอร์ลินและของประเทศ ตลอดจนเป็นสถานที่จัดงานสำคัญๆในประวัติศาสตร์ของประเทศเยอรมนีครับ
โอ้ โอ้ พอขึ้นจากสถานีรถไฟก็เห็นตัวประตูเลยทันที สวยงามสมคำล่ำลือ ตรงประตูเนี่ยจะมีหมาอยู่สี่ตัวนะครับแล้วก็มีคนเหมือนควบตัวรถหนึ่งหนึ่งคนเข้าใจว่าเหมือนจะเป็นผู้หญิงถือคทาเป็นยอดนกแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นวงกลมใต้นกอยู่อีกทีหนึ่ง เพื่อนบอกว่าข้างในมันเข้าไปเดินได้นะในประตูเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่ามันเป็นอะไร ต้องบอกว่าประตูบรันเดนเบิร์กแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบสุขนะครับแต่ยังไงก็ตามในการที่เกิดขึ้นสงครามโลกครั้งที่สองตลอดจนการสร้างกำแพงเบอร์ลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยทำให้ประตูแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับอย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งกำแพงเบอร์ลินได้พังตัวลงเนี่ยประตูแห่งนี้ได้กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมอีกครั้งคือเป็นประตูแห่งสันติภาพของเยอรมันแล้วก็ของยุโรปโดยถ้าข้างๆประตูเนี่ยมันจะมีห้องห้องหนึ่งเรียกว่าห้อง Room of Silence นะครับหรือห้องแห่งความสงบห้องแห่งความเงียบเมื่อใครได้เข้าไปเนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์พิเศษนะครับคือจะไม่สามารถพูดอะไรได้เลยแล้วก็ทำตัวเงียบๆไว้ซึ่งมันเป็นการสะท้อนถึงการเป็นอยู่ของประตูแห่งนี้นะครับว่าเมื่อใครก็ตามที่ได้เข้ามาในห้องนี้และได้มาเยี่ยมชมประตูแห่งนี้ก็จะได้เห็นถึงความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้ง ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู Bundestag นะครับหรือรัฐสภาของประเทศเยอรมนี Bundestag อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกที
อาคารรัฐสภาของเยอรมนีหรือ Bundestag ถือว่าเป็นอาคารทางประวัติศาสตร์ของเยอรมนีในช่วง Weimar Republic และยุคนาซี โดยปัจจุบันอาคารแห่งนี้ยังใช้งานอยู่ครับ และเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยและความเป็นหนึ่งเดียวของเยอรมนี ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆทางการอนุญาตให้เยี่ยมชมภายในอาคารรัฐสภาครับ แต่จะต้องซื้อตั๋วเสียก่อน ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งผมว่าตั๋วสำหรับวันนี้เต็มเสียแล้ว ดังนั้นถ้าใครจะมาเที่ยวที่ Bundestag อย่าลืมจองตั๋วออนไลน์มาล่วงหน้านะครับ
อืมพี่เขากำลังเรียงหินทีละก้อนทีละก้อน เพื่อสร้างเป็นถนน โอ้คงจะอีกนานกว่าจะเสร็จ
สถานที่ต่อมาผมเดินย้อนกลับไปทางใต้ครับ ผ่านประตูบรันเดินบวร์คเพื่อไปสถานที่รำลึกการฆาตกรรมชาวยิวแห่งยุโรปหรือ Memorial to the Murdered Jews of Europe โดยจะมีแผ่นคอนกรีตจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด แผ่น วางเรียงกันเป็นรูปแบบ มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสยดสยอง และการกระทำที่ป่าเถื่อนต่อชาวยิวระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองครับ
ระหว่างทางเดินไปที่บริเวณที่จะรำลึกถึงชาวยิวนะครับ ก็มาเจอโครงสร้างอะไรแปลกๆ เป็นเหมือนที่นั่งที่ดูไม่สม่ำเสมอ แล้วก็มีความสูงๆต่ำๆนะฮะ คนก็ขึ้นไปยืนเล่นกันก็แปลกดี เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูกันสักนิดนึง ข้างในนั้นลึกทีเดียว โอ้ คำถามอยู่ว่าสร้างไปเพื่ออะไร หรือว่านี่คือที่รำลึกชาวยิวนั่นแหละ อ๋อ ใช่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่ามันทำจากอิฐไม่ใช่อิฐ เป็นคอนกรีตแผ่นนะครับ ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด แผ่นด้วยกัน ตอนแรกที่อ่านมาในเว็บเนี่ย คิดว่ามันเป็นแผ่นนอน แต่ที่ไหนได้มันเป็นแท่งตั้งนะ ก็คือต้องบอกว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยชาวยิวก็เรียกว่าโดนฆาตกรรมอย่างจงใจอย่างเป็นระบบครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ และมีคนตายจากเหตุการณ์นั้นหลายล้านคน ซึ่งมันทำให้ทุกคนต้องเรียนรู้จากบทเรียนนั้นนะครับ ผมคิดว่าการที่เขาได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นการรำลึกไว้ว่าเออเราเคยทำพลาดมาแล้วนะ เราไม่ควรทำพลาดซ้ำอีก แน่นอนความสวยงามมันมันคงไม่ไม่มีนะอย่างที่ทุกคนเห็น แต่ว่าความหมายในยะที่ซ่อนอยู่มันมันมีความหมายมากนะครับ แน่นอนว่าตอนปัจจุบันนี้เราก็มีสงครามนะอยู่ที่เราเห็นอยู่นะก็จะมียูเครนมีรัสเซียนะครับมีอิหร่านมีอิสราเอลแล้วก็มีทางเยอะแยะมากมายในหลายจุด ซึ่งเราก็หวังเราก็ภาวนาว่าสงครามดังกล่าวเนี่ยจะได้ยุติลงโดยเร็ว แล้วก็ทุกคนได้สมานฉันท์แล้วก็ได้แบ่งปันสัดส่วนและผลประโยชน์ต่างๆได้อย่างลงตัว และทำให้โลกเรากลับมาสงบสุขอีกครั้งหวังอย่างนั้นจริงๆ
เมื่อกี้มีโอกาสได้เข้าไปข้างในมันจะมีมิวเซียมด้วยนะครับ ก็เป็นการเล่าอย่างเป็นระบบว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวยิวในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ไปจนถึงการจบลงของค่ายกักกันต่างๆนะครับ ก็เรียกว่าเสียน้ำตากันไปเลยทีเดียว ก็คือในนั้นนะมันจะเป็นลักษณะเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะครับ แต่เป็นลักษณะเหมือนเป็นภาพ แล้วก็มีคำบรรยายต่างๆ ซึ่งเรียกว่าเรียกน้ำตาให้กับคนที่เข้าไปข้างในกันอย่างมากมาย เรียกว่า
สุดๆก็ถ้าใครมีโอกาสก็ลองเข้ามาดูที่นี่ได้นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าต้องเสียน้ำตากันไปเลยแต่ในนั้นจะเป็นภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษเป็นหลักถ้าเป็นภาษาอื่นจะเสียตังค์เพิ่มในการเช่าเสียงนะครับถ้าเป็นคนไทยเราก็ไม่น่าจะมีภาษาไทยแต่ว่ามีภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเราพักเรื่องเศร้าๆเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปครับ ต่อไปเราจบจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันดีกว่าที่เรียกว่า Checkpoint Charlie นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกตัวหนึ่งที่ใครมาเบอร์ลินแล้วก็ต้องไปตรงนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
จุดสุดท้ายที่ผมเดินไปวันนี้คือ Checkpoint Charlie ใช้เวลาราว ยี่สิบ นาทีครับ โดยอดีต Checkpoint Charlie คือจุดตรวจที่ใช้ผ่านกำแพงเบอร์ลิน ระหว่างเบอร์ลินตะวันตกและเบอร์ลินตะวันออกในช่วงสงครามเย็น โดยมันยังเป็นสัญลักษณ์ของความตึงเครียดระหว่างชาติตะวันตกและสหภาพโซเวียตอีกด้วย
นะครับตรงหน้านี่คือ Checkpoint Charlie นะครับมีรูปทหารอเมริกันอยู่ข้างหน้าด้วยแล้วก็มีคนมุงๆอยู่ เขาจะว่าคงกำลังจ่อเพื่อที่จะถ่ายรูปของตัวเองกับบังเกอร์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ครับตอนแรกเข้าใจว่ามันจุดใหญ่นะแต่ checkpoint ตรงนี้เล็กนิดเดียวน่าจะแบบว่าเหมือนกับกึ่งๆป้อมรปภทั่วๆไปที่เราเคยเห็นตามหมู่บ้านนะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็มีบังเกอร์เป็นกระสอบทรายนะครับอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปไหนๆก็มาแล้วก็ไปถ่ายรูปสักนิดนึง ก็ข้างหลังเนี่ยเป็น Checkpoint Charlie นะครับ คนก็มาออกกันจะถ่ายรูป แต่ผมคงไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เตรียมตัวไปยัง Hauptbahnhof ที่เบอร์ลินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณจุดนั้นเป็นจุดสุดท้ายแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะลาเพื่อนๆตรงนั้นกันนะครับ
พอจบจาก Checkpoint Charlie ผมก็ต้องเตรียมตัวกลับฮัมบวร์กโดยผมซื้อตั๋วผ่านแอปพลิเคชันชื่อ FlixBus ราคา สิบสี่ ยูโรครับ โดยจะต้องขึ้นรถไฟที่เบอร์ลิน Hauptbahnhof โดยรวมแล้วเบอร์ลินถือว่าเป็นเมืองที่เดินทางสะดวก ผู้คนน่ารักและเป็นมิตร สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามปลอดภัยและได้แง่คิด ตลอดจนมิตรภาพที่ได้จากพี่ๆคนไทยตอนที่เจอที่สถานทูตทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นใจ แม้จะต้องอยู่ห่างจากเมืองไทยนับหลายพันกิโล
นะครับนี่เป็นการกินนักเก็ตครั้งแรกในเยอรมัน อืมคล้ายๆเหมือนของเรานะแต่น้ำจิ้มเขาจะเหมือนซอสศรีราชา วันนี้ก็คงจะถือว่าจบภารกิจเที่ยวเมืองเบอร์ลินนะครับ วันนี้ก็ถือว่าตรงไปตามเป้าหมายทั้งหมด ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ